จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานดิบนะครับ มันเป็นดำด้านนะ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นดำเงา เราสาดสีให้ใหม่เอเวอเรสต์เนี่ยลูกค้าหลายคนนะครับถามผมว่าช่วงล่างเนี่ย มันคล้ายรถเก๋งมากนะ มันไม่ได้แข็ง แข็งกระด้านเหมือนรถกระบะเพราะว่าอะไรครับตากล้องเหมือนรู้เลยนะ เพราะว่ามันมีวัดลิงก์ฮะมันเป็นวัดลิงก์นะ คันนี้ ถามว่าแตกต่างกับตัวสปอร์ตธรรมดาไง คันนี้เป็นบวกแพ็กเกจนะ มันจะมีเขาเรียกว่ากล้อง ADAS ด้านบนเข้ามา สิ่งที่เพิ่มมานะ มีนี่ครับ A Vampire ชุดนี้ ก็จะเหมือนกับตัวที่เราใส่ ของตัวสปอร์ตนะ นี่ครับ ชุดนี้เลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ดเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถที่เขาเรียกว่าโคตรหล่ออีกแล้วนะ แต่งไม่เยอะนะ แต่สังเกตเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็นล้อแม็กที่เราสั่งลงมาครับ แล้วก็รอใส่ให้กับลูกค้านะครับ ก็คือในโรงแต่งนั่นเองนะ ก็ลูกค้าก็สั่งจิ้มเข้ามาว่าจะเอาเป็นชุดไหนนะ แต่ก็มีชุดหนึ่งที่เราใส่มาแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูกันว่า เป็นลายไหนนะ ก็ข้างหลังผมเนี่ยเป็นเอเวอเรสต์ในตัวของสปอร์ตนะครับ เป็นบวกแพ็กเกจเข้ามานะครับ ราคา 1,565,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสปอร์ตตัวธรรมดาเนี่ยเป็น 1,507,000 แตกต่างกัน 58,000 คันนี้ ถามว่าแตกต่างกับตัวสปอร์ตธรรมดาไง คันนี้เป็นบวกแพ็กเกจนะ มันจะมีเขาเรียกว่ากล้อง ADAS ด้านบนเข้ามา สิ่งที่เพิ่มมานะ มีเรดาร์อยู่ด้านหน้านะครับ มีขับเองเบรกเอง รักษาระยะห่างเองด้วย มี Stop and Go เข้ามาให้ มีกล้อง 360 องศา หน้าจอด้านในก็เพิ่มเข้ามาเป็น 12.4 นิ้วนะครับ ที่มีเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า สำหรับผมเยอะนะ 58,000 ผมว่ามันคุ้มนะ เราไม่ต้องไปติดตั้งข้างนอกเลย อันนี้เราได้จากศูนย์ไปเลยนะครับ คันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูในตัวของเครื่องยนต์กันเลยว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ แรงม้า 170 ม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้เข้ามาเนี่ยแบตเตอรี่ Formaco AGM นะครับ เราใส่เพิ่มเข้ามานะฮะ โช้คฝากระโปรงใส่เข้ามาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้แถมนะ นี่จากโรงงานไม่มีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย จะสังเกตด้านหน้าได้เลยนะครับ ว่าลูกรอกสายพานเนี่ยสายพานมูเล่อะไรเงี้ยฮะมันก็ไม่มีแล้วนะครับในตอนนี้เพราะว่าเรามีพัดลมไฟฟ้าเข้ามา ควบคุมการทำงานโดยดีเลย์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์เกิดการสวิงแล้วก็โหลดกำลังมาเยอะนะครับ การให้การจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะ ให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็จะเขาเรียกว่าทำงานแบบเต็ม 100% นะแล้วฝาโฟมด้านหน้าเนี่ย มันจะกักเก็บเสียงได้ดีนะครับ เสียงจะไม่เข้าไปด้านในห้องผู้โดยสารนะแล้วก็กักเก็บความร้อนได้ดีด้วยนะฮะแล้วก็ ทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนที่มากนะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยร้อนมาก นะทางด้านนี้เบรก electronic brake booster เข้ามา สิ่งที่เขาให้เบรกไฟฟ้าเข้ามาเพราะว่าคันนี้มันมีโหมดการขับขี่ที่สำคัญก็คือ เป็นขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองด้วยนะครับคันนี้มันมีโหมด option ขับขี่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันฮะ การปิดฝากระโปรงปล่อยได้เลยนะฮะ มันเป็นชุดฝากระโปรงที่ safety ให้กับเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากในส่วนของตัวของแต่งด้านหน้ากันเลยนะครับ FORD นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเข้ามาเอง เพราะว่าผมส่งเป็นแคตตาล็อกเข้าไปว่าลูกค้าชอบแบบไหนเลือกเข้ามาเลยนะ FORD เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานดิบนะครับ มันเป็นดำด้านนะ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นดำเงา เราสาดสีให้ใหม่นะครับจากศูนย์เลยเป็นดำเงาแบบนี้ลูกค้าก็โอเค พี่ถูกใจแล้วนะครับ ถัดมาเป็นไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วไฟ C-Cam เนี่ยที่เรียกว่า Daytime Running Light เนี่ยถามว่ามันทำงานยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเวลารถขับเนี่ยติดเครื่องเนี่ยมันเปิดตลอดเวลานั่นเองนะตอนกลางวันมันก็เขาเรียกว่ามันจะส่องสว่างแบบชัดเจนนะ เราจะรู้เลยว่าคันนี้คือ Ford แน่ๆนะครับชุดสเกิร์ตด้านล่าง เป็นวิกเตอร์นะครับที่ใส่ให้กับลูกค้าเข้าไป คันนี้ถือว่าเป็นรถที่แต่งหน้าทาปากใหม่หมดเลยนะ เป็นโทนดำใหม่ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ก็มีให้แบบจากโรงงานนะ คันนี้กล้อง ADAS มีเข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ในระยะ 700 เมตร ถ้าไม่มีแสงมาตกกระทบเนี่ย เขาจะสาดไฟสูงให้เราเลย อัตโนมัติ การทำงานของเขานะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะตรวจจับคนเดินข้ามถนน หรือสัตว์สิ่งกีดขวางเนี่ย ถ้าเขาจับได้เนี่ยด้านหน้าเนี่ย 700 เมตรเนี่ยเขาเบรกให้เลยอัตโนมัตินะครับ ถือว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่ากลัวตาย รถ safety ให้เราเลยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวถัดมามาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะ คันนี้เอาจริงแล้วเนี่ยแต่งไม่เยอะ full performance รถนะครับ เดิมๆเลยนะ คันนี้ไม่ให้โหลดลงเลย เดิมๆจากโรงงานเลย ใส่ล้อแม็ก เท่ๆแบบนี้นะ ดูดีมากนะครับหล่อเลยนะ A Vampire ขอบ 20 ใส่ยาง Toyo RT Open Country นะครับ 275 55 R20 นะครับ จบเลยแล้วรีดน้ำได้ดีมากเลยนะครับ ในคันนี้นะ ช่วงล่างแบบเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวถัดมาโลโก้ด้านข้างสปอร์ตนะอันนี้จากโรงงานนะครับ กล้อง 360 องศา นี่ก็จากโรงงานเข้ามาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในแบบคร่าวๆหนึ่งนะคันนี้โหมดการขับขี่ ผมจะบอกคร่าวๆแล้วกัน มีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะ ข้างในสวยมากครับ สีโทนดำทั้งหมดเลย หน้าจอ 12.4 นิ้ว แอร์แยกอิสระซ้ายขวา รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มี Wireless Charger เข้ามาให้ เบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้าเข้ามา ด้านในเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะ แล้วนี่ครับ ผมแถมให้กับลูกค้าไปนะ ผ้ายางเข้ารูปนะ ที่ลูกค้าถามนะว่าแถมให้หรือเปล่า นะครับ ทั้ง ห้องผู้โดยสารเลยเราแถมให้กับลูกค้าเข้าไป ป้ายแดงเตรียมใส่กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยจากโรงแต่งเราแล้วก็ขับออกมาแล้วเรียบร้อยครับมาจอดแล้วก็รอเคลือบเซรามิกอย่างสุดท้ายเราก็รอส่งมอบกับลูกค้านะครับ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed ด้วย นะ อันท้ายหนึ่งแล้วกัน คันนี้มี Blind Spot Mode Radar ด้วยนะครับ ก็ฝังอยู่ด้านในนะ เป็นเขาเรียกว่า safety ให้เราคือการลดมุมอับสายตาในระยะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย150 เมตรเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนไฟสีส้มแบบด้านข้างเลย นะครับ ด้านท้ายนี่ก็คือแบบเดิมๆเลยนะ แต่ใส่ชุดสเกิร์ตเข้ามาเป็นวิกเตอร์นะครับ เป็นท่อคู่หลอกแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านท้ายเข้ามาให้นะเอเวอเรสต์เนี่ยลูกค้าหลายคนนะครับ ถามผมว่าช่วงล่างเนี่ย มันคล้ายรถเก๋งมากนะมันไม่ได้แข็ง แข็งกระด้านเหมือนรถกระบะเพราะว่าอะไรครับตากล้องมันรู้เลยนะเพราะว่ามันมีหวัดลิงก์ฮะมันเป็นหวัดลิงก์นะ เอเวอเรสต์เนี่ยมันไม่มีแหนบนะแต่มีคัสซีนะ ไม่มีแหนบมันมีหวัดลิงก์เข้ามานี่ครับเหล็กก้านยาวๆเนี่ย แล้วสังเกตโช้คครับโช้ควางไว้นอกแคสซีแล้วนะครับถือว่าการเข้าโค้งเนี่ยจะยึดเกาะถนนได้ดีมากเลยครับคันนี้ถามว่าเดิมๆเนี่ยดีนะครับถ้าเกิดโหลดเตี้ยเนี่ยเราอาจจะต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่เปลี่ยนใหม่ ทั้งระบบเลยนะครับก็ดู เท่แล้วเขาเรียกว่าโคตรเท่เลยนะถือว่าเป็นรถที่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากแล้วก็ลูกค้าก็คือสั่งแต่งสั่งจิ้มแบบแคตตาล็อกเลยสั่งซ้ำเอ้ยต้องฟอร์เอนะน้องใส่แบบนี้ใส่แบบนี้เลยก็ถือว่า ครบครันแบบนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ เข้ามาจับจองกันได้ก่อนเลยนะครับสีดำแบบนี้ก็ถ้าถูกใจใครก็ อาจจะเป็นของเรานะครับแล้วก็ ลูกค้าบางคนบอกว่าของแต่งชิ้นนี้มันมีราคาที่แพงมาก นะบางสิ่งบางอย่างแพงเขาอาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อเราก็ได้นะแต่บางคนก็บอกว่ามันถูกมากนะครับซึ่งก็แล้วแต่รสนิยมของการที่เราจะต้องการแล้วกันนะครับผมประจำการที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับตอนนี้เรามียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง3 ปีซ้อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมพามาดูล้อแม็กนิดนึงนะว่าชอบกันแบบไหน นะครับนะนี่ครับ A Vampire ชุดนี้ก็จะเหมือนกับตัวที่เราใส่ ของตัวสปอร์ตนะนี่ครับชุดนี้เลยนะใหญ่ไหมพี่ ใหญ่มากนะ ดูดิอันนี้คือขอบ20นะครับขอบ20นะ ใหญ่บักเอฟเลย นะ อันนี้เราต้องไปใส่กระบะนะครับอันนี้ไปใส่กระบะ นี่นะ A Vampire เช่นกัน265 65ขอบ18นะครับอันนี้เป็นล้อเดิมของตัวสปอร์ตนะ นี่ครับล้อเดิมของตัวสปอร์ตสปอร์ตธรรมดาหรือสปอร์ตบวกแพ็คเนี่ยก็จะใส่เป็นล้อเดิมชุดนี้นะครับเป็น ออฟเซ็ต0เนี่ยนะครับก็ถือว่า ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะผมว่าเอาแค่นี้ก่อนช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้อมฟอร์ดเอ็นนะครับผมมีเพจ Facebook ต้อมฟอร์ดเอ็นเช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ